อ่า เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับ พอดีเมื่อกี้เนี่ย สิบตำรวจเรียก เรียกผม <laughs> แต่เรียกแล้วก็น่าจะฟังเสียงออกก็เลยไม่ได้จอด ด่านควันดำครับด่านควันดำนะอ้าว ไปชมบรรยากาศของด่านเขานิดนึงนะฮะ เพราะว่าไหนๆก็เรียกแล้วไม่ให้เสียของครับ ไม่ให้เสียของ ให้เยี่ยมชมกันปกติของเรานะฮะ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อยู่ใต้มอเตอร์เวย์นะครับ ใต้มอเตอร์เวย์ของเอ่อนี่นะครับ ที่ ถ้าไปทางนี้ก็จะไป ไปชลบุรีนะครับไปพัทยา อ่าถ้ามาจากทางโน้นก็จะมาจากพระรามเก้านะครับ เป็นของบกจลนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่เขาเรียกผม อ่าก็เลยต้องจอดนะฮะ แต่พอเขารู้ว่าเป็นรถเบนซินเขาก็เลยปล่อยไป นะ พอดีผมจะมาติดต่อ อ่าตำรวจทางหลวงนะครับ ทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดนะครับ จับทุกที่ครับ ตั้งได้ทุกที่ เป็นไงพี่ โดนควันดำเหรอ เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับอ๋อวันหน้ามามาไอ้จับควันดำ มาทุกวันหรือเปล่าครับ
ไม่ทุกวันหรอกครับตามแผนครับผม
ครับผม
ตามแผนนะ
อ่าแล้วทีนี้เอ่อเดี๋ยวน้องผู้หญิงเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่า
เป็นผู้ช่วยครับเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วย
ฮะ เป็นผู้ช่วย
ครับ
<laughs> อ้าวแล้วผู้ช่วยมาเขียนใบสั่งด้วยเหรอ
มาจัดเตรียมเอกสารครับมาจัดเตรียมเอกสารให้
เออ
จัดเตรียมเอกสารเฉยๆ
อ่ามีการสะกิดไม่ให้น้องเขาพูดให้น้องเขาอธิบายบ้างสิ ให้น้องเขาอธิบายบ้างสิ
คือ
ทำไมอะครับทำไม
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่
เออ
ถ้าครับที่จะถ่าย
อะไรนะอะไรนะ
ขยับมาหน่อย
ไม่ไม่มันห่างมันพูดไม่ได้ยินมันพูดไม่ได้ยิน
ถอยห่างหน่อยผมทำงานอยู่
เออก็ทำงานก็ทำงานนี่แล้วแล้วถ้าไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้แล้วท่านมาตั้งด่านท่านจะคุยกับใครอ่ะ
คือคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในจุดนี้นะนี่เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอยู่
เออ
นะคุณก็อยู่อยู่ที่จุดที่
ไม่ใช่ครับผมอยากสอบถามเจ้าหน้าที่ฮะคือ
ครับ
อ้าวไม่ต้องคุยได้ยังไงอ่ะ ฮะ
ลูกน้องผม
ก็สั่งลูกน้องไงก็คือคือท่านไม่ให้ลูกน้องคุยท่านเป็นหัวหน้าท่านก็ต้องคุยได้ดิ
ผมคุยได้ครับแต่ผมทำงานอยู่ครับพี่ใหญ่
เออ ก็ทำงานทำงานตอนนี้ยังไม่ได้เขียนใบสั่งให้ใครก็ตอบคำถามประชาชนนิดนึง
ถ้าพี่อยากถ่ายไล่ก็ไปถ่าย ไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างนอกผมจะ
เออแล้วมันเนี่ยก็ใส่นี่แล้ว
ผมไม่ได้เข้ามาเลยเนี่ยครับ
<laughs> นะ
ผมไม่ได้ว่าพี่ผมไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ได้ยังไงประชาชนเขาเดือดร้อน
ใครเดือดร้อนพี่
ถามถามว่าค่า พี เอ็ม น่ะที่ตำรวจจราจรกลางมาตั้งเนี่ยมันมันค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันลดน้อยถอยลงยังไงบ้าง อยากจะทราบ นะเขาอยากจะทราบ เพราะว่าถนนแคบๆแล้วท่านมาตั้งวางกลวยน่ะ มันมันรณรงค์ค่า พี เอ็ม เนี่ยมันมันลดลงเท่าไหร่ที่มาตั้งเสียค่าปรับกันคนละพันสองพันเนี่ย เขาอยากจะถามท่านก็ไม่ให้เขาตอบ
แล้วลูกน้องผมท่านถามบอกพี่พี่
นะปิดปิดปากอย่างนั้นมันพูดไม่ชัดอ่ะ
มันโควิดต้องปิดปากพี่ใหญ่
เออถ้าถ้ากลัวโควิดก็ไม่ต้องมาตั้งเพราะว่าเพราะถ้ามาตั้งปุ๊บเนี่ยท่านต้องเขียนใบสั่งต้องหยิบใบขับขี่เขามาเขียน
ผมทำงานตามนโยบายนายครับพี่
กับตามนโยบายมันก็ต้องตอบคำถามประชาชนได้ดิ
ใช่ไหมท่านจะคุยกับผม
เออ เอาถ้าจะคุยก็เดินออกมาคุยแล้วก็เปิดปากคุยคุยอย่างนั้นคุยไม่รู้เรื่อง
ผมไม่คุยแล้วพี่ก็คุยไปหานายผมที่บอก
ไปหาทำไมนายก็ต้องถามนะหน้าตรงด่านนี่ นะครับเออาก็ให้เข้าไปที่บก มันต้องถามเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติดิ
ใช่ผมทำงานต้องมีนายผมทำงานตามหน้าที่ของนายครับพี่
มันก็ใช่ นะครับเอ้า แล้วไล่ตำรวจชั้นผู้น้อยหนีหมดเลย แล้วคุณเป็นหัวหน้าด่านคุณยังไม่ตอบคำถาม นะ กลัวโควิดไม่ต้องตั้ง
ไม่ผมทำงานตามหน้าที่
ผมไม่รู้ด้วยว่ายศอะไรเนี่ยป้ายชื่อทำไมไม่เอาออกมาให้มันชัดเจน ฮะป้ายชื่อทำไมไม่ออกมามันชัดเจน ฮะ
ที่นี้ครับผม
ป้ายชื่อเออ
ผมไม่รู้
ไม่ใช่พูดกันดีๆ
แต่ผมไม่ได้คุยกับพี่เออีกับพี่ถามดีผมก็ตอบดีนะพี่ใหญ่
ผมก็มาถามดๆ เออทำไมทำไมมันมีอคติอะไรกับพวกผม
ผมไม่มีผมจะทำงานตามหน้าที่ของผม
เออผมถามว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันลดลงเท่าไหร่ที่คุณมาตั้งด่านกันทุกวี่ทุกวันมาทุกจุดของกรุงเทพอย่างเงี้ย มันลดลงเท่าไหร่
ส่งไลน์ให้นายดูนะมีนายถ่ายไว้
อ่าส่งไลน์ให้นายดู นะครับเขาสอบถามดีๆประชาชนถามไม่ได้เลยที่ด่านเนี่ย
ก็ถามได้จะตอบยังไงพี่ใหญ่เออผมก็ตอบอย่างนี้
ฮะ
จะให้ตอบว่ายังไงอีก
ก็นี่ไงก็ก็ก็สอบถามว่าถนนแคบๆแล้วท่านมาตั้งอย่างเงี้ยถามว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันลดลงเท่าไหร่ปริมาณลดลงเท่าไหร่แล้วมันดีขึ้นยังไง มันดีขึ้นยังไง ถ้าเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาทนี่จะทำยังไงถ้าทำไมทำไมบกจรไม่ไม่บอกไม่แนะนำให้เลิกใช้น้ำมันดีเซลไปเลย อย่างนี้มัน
ก็คุยที่รัฐบาลดูพี่ใหญ่เออจะไปใช้ได้ไหม
ไม่ใช่คุยกับรัฐบาลก็ในเมื่อว่าอย่างเงี้ยผลกระทบมันเกิดขึ้นกว่าเขาจะได้เที่ยววิ่งอ่ะพี่ อาทิตย์หนึ่งได้แค่เที่ยวสองเที่ยว แล้วมาเจอด่านควันดำท่านหนึ่งพันบาท ถ้าถามว่าสังคมหรือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมันดีขึ้นยังไงเห็นตั้งกันเห็นตั้งกันเยอะจังอ่ะทุกทุกถนนน่ะทุกเส้นทาง อ่ายิ่งเป็นทางรอบเมืองอย่างเงี้ย ฮะ
นโยบายของนายให้ผมมาทำงานผมทำงานหน้าที่
ก็นโยบายนั่นแหละก็ทำไมไม่ถามเอาข้อมูลจากนายมาเพื่อจะตอบประชาชนได้บ้าง
พวกผมเป็นชั้นผู้น้อยพี่จะไปสั่งเขาได้ยังไง
ไม่ใช่ไปสั่งก็ถาม
พี่เป็นนักข่าวพี่ก็ไปสืบถามนายเองครับ
ไม่ใช่ ถาม ไม่ใช่หรอกพี่เอาง่ายๆต้องถามนายมาก่อนว่าเวลาประชาชนเขาจะได้มาตอบเนี่ยเขาจะได้ตอบถูก
ต้องให้ประชาชนมาถามไม่ใช่พี่มาถามผม
ก็นี่ไงผมก็ประชาชน
พี่ประชาชนพี่เดือดร้อนไหมพี่ถามผม
ไม่ใช่เดือดร้อนแหละตะกี้นี่ก็น้องเขาก็เรียกผมแต่พอพอสังเกตได้ว่าเป็นรถเบนซิน
เออ นี่เป็นจริงเขาก็มา
ก็นี่ไงก็เรียกแล้ว
จะเรียกแล้วจะเป็นไรถ้าไม่เป็นจริงมันก็ปล่อยไป
ก็ไม่ใช่ที่มันสะดุดผมผมไม่สะดวกในการเดินทาง
เขาพีเอ็มสองจุดห้าแค่นั้นแหละพี่
เออแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้ามันดีขึ้นแค่ไหนที่มาตั้งกันปรับเขาพันหนึ่งพันหนึ่งเงี้ย
จะต้องไปถามนาย
หาข้อมูลมาก่อนที่จะมาตั้งด่านนี่
นายให้ผมมาครับพี่
ก็นายให้มาก็หาข้อมูลแค่นี้มาตอบชาวบ้านหน่อย เออ ถ่ายผมใช่ไหม เออ <laughs> เออเนี่ยกล้องกล้องเออกล้องที่จะถ่าย อ๋อทำไมกล้อง กล้องมันหันมาทางนี้อ่ะ ก่อนเข้าด่านมีกล้องไหม ฮะก่อนเข้าด่านมีกล้องไหม ก่อนเข้าด่านมีกล้องไหมผู้กอง อ้าวไม่มีอีกนะ อันนี้เป็นด่านด่านเอ่อของจราจรกลางนะครับถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ มาตามคำสั่งนายนะครับ ผมถึงถามว่านายก็ช่วยไอ้นี่ลูกน้องหน่อยที่ว่า การออกมาตั้งด่านเพื่อรณรงค์ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วมันดีขึ้นอย่างไร นะครับถนนแคบๆอะครับ นะ ถนนแคบๆแต่มาตั้งด่าน จับควันดำอะครับ <laughs> แล้วบอกว่าบอกลูกน้องว่าอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกนะครับ อ่ะเอาดูป้ายเขานะครับ ป้ายหยุดตรวจคือถนนมันแคบมากจนกระทั่งว่ามัน มันไอ้นี่ไม่ได้นะครับ นะมลภาวะ เอ๊ะข้อความมันถ้ามันมีแค่นี้ผมว่ามัน โอ้โหนะ เอาประเทศไทย เอ่อที่ผมเคยไลฟ์สดไปปล่อยคลิปไปนะครับกรณีที่ เอ่อ พูดง่ายๆนะ ไฟไหม้ควันพิษจากโรงงานโน่นนี่นั่น นะครับควันพิษจากโรงงานแล้ว เอาตำรวจพวกนี้ไปช่วยดับไฟป่าแถวแถวเชียงใหม่เชียงรายหน่อยน่าจะดีนะผมว่าน่าจะดีนะ นะ อ่า เนี่ย คือท่านอยากจะตั้งตรงไหนท่านก็ตั้งอะครับจราจรกลางมีอำนาจ นะ ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล นะครับรณรงค์ จับ ปรับ หนึ่งพัน บาท เพื่อให้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันลดลงมันจะลดลงได้ยังไงล่ะขนาดช่าง นะครับที่เปิดอู่ ซ่อมรถ เปลี่ยนเครื่องก็ไม่หายเขาบอกว่าตราบใดที่มันยังต้องใช้น้ำมันดีเซลอยู่นะฮะ อันนั้นก็ นะรัฐบาลติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี ให้ประชาชนหรือรถบรรทุกเขาฟรีเถอะครับ นะถ้าถ้าถ้าเอาอย่างนี้ถ้าจะเอากันจริงๆอ่ะนะครับ เออผมไม่ใช่ประชาชนเขาบอกว่าผมไม่ใช่ประชาชน นะครับ เออนี่แหละตำรวจจราจรกลางนะครับเออาก็จะให้เข้าไปที่เอ่อกองบังคับการ นะ <laughs> อ่ารีบ นี่แหละครับคือคือเอ่อเราพูดง่ายๆนะ เราก็สงสัยหนึ่งอ่ะมีอาสาไปนั่งอยู่ที่โต๊ะเขียนใบสั่ง นะครับพอเราถามเขาบอกว่า <laughs> ไม่ต้องบอกครับมาถึงเขาเอามือปัดออกอย่างเดียว นะครับไปถ่ายรูปรถผมด้วย นะ เดี๋ยวถามชื่อเขานิดนึงเพราะว่าป้ายชื่อเขาเอาไว้ในเสื้อกั๊กไง เพราะตามระเบียบมันต้องติดให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ถามดีหรือไม่ถามดี <laughs> เออผมว่าน่าจะถามนะ เอออันนี้เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน เนี่ยเอารถมาจอดไว้ในพื้นที่ของ ชาวบ้านเขาอะ ถนนมันแคบมากนะครับ ผู้กองตามระเบียบเขาให้ติดป้ายชื่อให้ให้ชาวบ้านเห็นชัดเจนทำไมผู้กองเอาไว้ในเสื้อกั๊กอ่ะ
อ้าว ผมทำงานคุณทำงาน
อะอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเออน่าจะน่าจะบอกว่าไม่ใช่นายผม เออ เนี่ย เออบกจรนะครับ ซื้อกล้องให้ตำรวจเขาใหม่หน่อย <laughs> กล้องเข้าหน้าด่านมันต้องมีครับ เดี๋ยวไปยึดบัตรประชาชนใครเขาไว้เนี่ย ตำรวจเรียกเก็บบัตรบัตรประชาชนด้วยเหรอ เอาไม่ไม่มีได้ไงเนี่ยบัตรประชาชนใบหนึ่ง
ใครละพี่ของใคร
ของใครอ่ะ
อ้าวของพวกผมเองนี่แหละ เออ
<laughs> อ๋อเหรอ ไม่ได้ของของของตำรวจเองทำไมเอาบัตรประชาชนมาวางไว้อย่างเงี้ย
จะเป็นไรไปละพี่ใหญ่เออวาง
ไม่ใช่ก็ถามกันดูไม่เคยเห็น
เออถามก็ถามได้
บัตรประชาชนเขาเขาก็ไว้ในกระเป๋าส่วนมากแล้วแล้วอยู่ๆเอามาวางไว้อย่างนั้นมัน
จ้า
เออตำรวจเฮ้ยมันโปร่งใสขนาดนั้นเลยเหรอเอาบัตรประชาชนมาวางไว้ให้ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ย เห็นไหม <laughs> แล้วกล้องกล้องเอ่อที่ไอ้นี่ทำไมมันออกก่อนเข้าด่านไม่เห็นติดหรอผู้กอง
ในด่านมีเพราะว่าเรื่องปลายท่อครับมันจะตรงปลายท่อว่าดำไม่ดำก็จะกดคันเร่งว่าเออคันนี้ดำไม่ดำเป็นให้เขาดูเพื่อ
อ่า อ่า
มีปัญหา
แล้วแล้วทีนี้ถ้าว่าไอ้นี่ไปแล้วเขาต้องติดให้ให้ชาวบ้านเขาได้เห็นว่าเออเนี่ย ที่เขาระบุให้มีกล้องเนี่ยเพราะว่าป้องกันเจ้าหน้าที่ทุจริต
ผมไม่ขอตอบพี่เพราะผู้กองเดชาท่านตอบไปหมดแล้วรายละเอียดอยู่ที่ผู้กองเดชาตอบไปหมดแล้ว
ผู้กองเดชาคือใครอ่ะ
เอาพี่เคย ถามพวกพี่ไลฟ์เนี่ยพวกพี่เคยเจอแล้ว พวกบกจรตอบให้พี่หมดแล้ว
ตอบตรงไหนผมไม่เคยเห็นเลย ฮะตอบตรงไหนอ่ะ
ไม่พวกพี่พวกพี่รู้จากท่านหรอก
เออตอบตรงไหนผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นคำตอบอ่ะ นะครับ
ครับน้อง
แล้วผมไม่เคยเห็นคำตอบของไอ้ผู้กองเดชาเลย ทางมันแคบครับทางมันแคบชาวบ้านเดือดร้อน
ครับผม พี่อะไรนะพี่
ฮะ
พี่อะไร
ชื่อธนภัทรครับ
ชื่อธนภัทรครับ
เออ มาสอบถามมาสอบถามครับ เห็นถนนมันแคบ
ถนนไม่แคบหรอกครับลาดกระบังสามเลนรถวิ่งวิ่งแล้ว
สามเลนที่ไหนนะสองเลนอย่าพูดเท็จดิ อย่าพูดเท็จดิมัน
นะพี่นะพี่นะ
<laughs>
ให้คุณไปถ่ายได้มี
ถ่ายพี่ถ่าย
เออ
กี่เลน
ที่พี่
ไปถ่ายได้มันมีกี่เลน
พี่พี่พี่ถ่ายแต่
เออ
เออคุณจะบอกอะไรสองเนี่ย
พวกผม
เออ
บ้านคุณเรียกสองเลยอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออ คุณพูดให้มันตรงๆหน่อย
อ่าแล้วแล้วแล้วยังไง
ไปแล้วยังไงคุณยังพูดยังไม่ตรงเลย
เออ เออ
ถนนสามเลนคุณบอกสองเลน
เอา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 สองเลนมันมันเสียหายไปเลนหนึ่งอ่ะนะครับ นะ มันเสียหายไปเลนหนึ่งอ่ะผมเรียกสองอ่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าอีกเลนหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้เป็นที่ทำงาน <laughs> ผมพูดผิดหน่อยหนึ่งก็จับเป็นประเด็นเลยครับ นะครับ ของจราจรกลางนะครับ <laughs> ดาบตำรวจนะครับ ดาบตำรวจนะครับ นะ เนี่ยมาจอดในพื้นที่ของชาวบ้าน สารวัตรโทรมาครับสารวัตรโทรมา เนี่ยรถคันนี้นะครับ มาทำตามคำสั่งนายท่านบอกนะครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ของจราจรกลางนะครับ จอดในพื้นที่ของบ่อปลาของเอกชนนะครับ <laughs> เออผู้กองถามนิดนึงไอ้ป้ายชื่อเขาให้ติดชัดเจนตามระเบียบที่คำสั่งตลอบันทึกข้อความเขามีเอาไว้เนี่ยทำไมใส่เสื้อกั๊กคลุมเอาไว้แล้วมันไม่เห็น
ถ้าพี่อยากไปถามทำหนังสือไปสอบถามที่บกจรนะพี่ใหญ่นะ
เอาตายเลยสรุปแล้วให้ไปถามแต่ผู้ใหญ่
ครับผมต้องถามผู้ใหญ่ผมมีนายครับพี่
เอามีนาย นะครับเอาแล้วทีนี้นายนะเขาสั่งเอามาเป็นหนังสือเรียบร้อยแล้วทำไมเอ่อสรุปแล้วนายมีกี่คนครับเนี่ย นายมีกี่คน
ถามตลอมีกี่คนครับพี่
ฮะ
ถามตลอมีกี่คน
โอ้โห อย่างงี้ผมก็เลือกถามไม่ถูกสินะครับ ผมก็เลือกถามไม่ถูกดิทั้งตลอเอากี่คนน่ะ นะ อ้าว นะ ร้อยตำรวจเอก ธีรวุฒินะครับ ลอง อ๋อนะเอาตามป้ายนี้แล้วกันนะครับเออเพราะว่า หนึ่งท่านไม่ได้แจ้งชื่อ อ๋อ เอามาวัดมาวัด มาวัดหน่อยที่จะได้ดูด้วยว่าวัดยังไงวิธีการวัดยังไง เอา เราไม่วัดท่อ อายเลยเข้าช่องมารถเข้าช่องมาเบียดต้นมงต้นไม้มาแล้วไม่ไม่วัดไม่วัดเฉยเลย <laughs> นะ วันนี้ผมจะมาตามคดีที่ ทางหลวงหนึ่งนะครับกองกำกับการแปด นะ เอาแล้วสารวัตรเขาว่าไงอะเกีย ฮะ
ถ้าอยากถามก็ทำหนังสือไปที่บกจรครับพี่
เขาเขาสั่งอย่างนั้นใช่ไหม
ครับผมพี่
เอาแล้วแล้วทีนี้เขาไม่ได้บอกให้ลูกน้องตอบได้บ้างเลยเหรอ
เขาไม่ให้ตอบครับถ้าอยากถามไปถามที่นายครับพี่ทำหนังสือไปครับ
ไม่ ไม่ใช่เหตุผลที่ไอ้เขาไม่ให้ตอบ
ผมก็ตอบได้แต่ผมไม่ตอบ
ฮะ
เพราะนายเขาตอบไปหมดแล้วพี่
เออ เออก็คือคือเราไม่ตอบนี่ก็คือนายสั่งว่าไม่ให้ตอบ
คือผมตอบได้แต่ผมมัน ถ้าพี่อยากสอบถามพี่ทำหนังสือไปที่บกจรนะพี่นะ
เออ
ครับ
แล้วชาวบ้านชาวบ้านต้องทำหนังสืออย่างนี้เหมือนกันทุกคนไหม
ครับพี่ถ้าอยากตรวจสอบตำรวจนะ
เออ
ครับ
ตายเลยออกมาปฏิบัติหน้าที่ที่ผู้บังคับบัญชาบอกว่าต้องโปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ย
ครับผม
สรุปแล้วเนี่ยถ้าประชาชนจะสอบถาม
พี่ไม่ใช่ประชาชนพี่เป็นนักข่าวอย่ามาถามผมจะไปถามพี่นายครับพี่
<laughs> ประชาชนเหมือนกัน
ใช่พี่
นะผมก็ประชาชนเหมือนกัน เออ <laughs> เฮ้ยสรุปว่าสรุปว่าวันนี้ผมได้เป็นนักข่าวแล้วนะครับจากที่ เอ่อจากที่อ่า บางเพจมันบอกว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวปลอม เฮ้ยวันนี้ตำรวจจราจรกลางที่นี่เขายกอ่ายกยกสถานะผมแล้วให้เป็นผู้สื่อข่าวแล้ว เออเนี่ย <laughs> เขาให้ผมเป็นผู้สื่อข่าวแล้วนะไม่ปลอมเลยนะแสดงว่าไม่ปลอมแล้ว นะครับ <laughs> โอ้ตายเลยตายเลย ตำรวจตั้งด่านควันดำนะครับ เออ <laughs> จับคันละหนึ่งพันแต่หาคำตอบมาให้ประชาชนไม่ได้ว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันดีขึ้นอย่างอย่างไรมากน้อยแค่ไหน นะครับถนนแคบๆครับ เออประมาณเท่าที่ไอ้ผมถ่ายให้ดูครับ นะ เอ่ออยู่ตรง ถ้าเป็นไอ้นี่ก็จะเป็นลงตรงลาดกระบังนะครับถ้าสมมติว่าเราวิ่งมาจาก ชลบุรีนะครับ ลงลาดกระบังลงพระโขนง นะฮะ อุ้ยแดดร้อนมาก <laughs> วันนี้วันนี้ตำรวจบอกให้ผมเป็นนักข่าวแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ตายแล้วไอคนที่มันด่าผมบอกว่าสื่อผู้สื่อข่าวปลอมนี่ก็คงนะเอาคำพูดตำรวจตรงนี้ไป เออ <laughs> เฮ้ยมันมีวันปลอมกับวันไม่ปลอมเฮ้ย <laughs> ฝากเอาไว้นะครับพี่น้อง เออชีวิตมันไม่มีอะไรหรอกขำๆ <laughs> นะครับ เนี่ย คือ เราเราบอกตรงนะว่า ศักยภาพในการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเวลา เขาสงสัยเนี่ยท่านต้องตอบได้ดิอันนี้ท่านตอบไม่ได้ใช่ไหม ออกมาปฏิบัติหน้าที่ก็บอกว่ามาตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาโน่นนี่นั่น เออแล้วชาวบ้านตายอย่างเดียวครับถ้าตราบใดที่ยังใช้น้ำมันดีเซลอยู่เมื่อสักครู่นี้ผมเห็น นะครับผมเห็นไอ้รถปิกอัพถูกจับเยอะเลย แล้วถามว่าถ้ามันวิ่งรับจ้างมันจะได้คันสักเอ่อเที่ยวละสักกี่บาทเชีย นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ไอการรณรงค์อ่า ลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยถ้าท่านมองแต่ว่ารถที่ใช้น้ำมันดีเซลเท่านั้น ที่สร้างภาระให้เกิดขึ้นกับสังคม นะครับท่านไม่มองถึงว่าเอาว่าประเทศไทยนี่นะครับไฟไหม้ป่าที่อินโด เออมันยังมันยังควันพิษยังเข้ามาถึงผืนแผ่นดินไทยเลย นะครับแต่ทำไมสรุป สรุปเอาว่ามันเกิดขึ้นจากควันมลพิษมันเกิดขึ้นจากรถอย่างเดียวอ่ะ นะครับมีเจตนาที่จะ ลงโทษผู้ประกอบการหรือหรือไม่อย่างไรนะครับก็เป็นคำถาม ที่เราก็ต้องการหาคำตอบนะครับ อ่า คืออย่างนี้นะครับตอนนี้ผมมาถึงกองเอ่อตำรวจทางหลวงหนึ่งแล้ว นะครับกองกำกับการแปดนะฮะ จะมาสอบถามเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมได้เดินทางเข้าไปที่ สถานีตำรวจจระเข้น้อยนะครับ ไปสอบถามแล้วก็ ปรากฏว่าเขาเขาแจ้งว่าเขา ส่งหนังสือมาทวงถามว่ารถที่จอดอยู่ในโรงพักนี้ นะครับเป็นรถของใครแล้วก็ทำหนังสือ ไปที่กรมการขนส่งทางบกนะครับให้เขาตอบมาว่ารถทะเบียนที่ผมแจ้งสิบคันนั้นน่ะ ผู้ครอบครอง เป็นใครบ้าง <laughs> เจ้าหน้าที่พันตำรวจโทนะครับของสนจระเข้น้อยนะครับ ได้แจ้งเราว่า ทราบแล้วครับแต่ต้องทำให้มันครบองค์ประกอบ <laughs> นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนไปสอบถามว่า ได้รับหนังสือจากสถานีตำรวจจระเข้น้อย หรือไม่อย่างไรนะครับฝากขอบคุณพี่น้องกันทุกคนนะครับ เอ่อไปให้มันสุดครับ ขุดให้มันถึงนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดนะครับ มาทวงถาม <laughs> ถ้า เจ้าหน้าที่ทำผิดมันก็ไม่สามารถที่จะไม่มีกฎหมายอะไรยกเว้นให้ได้นะฝากไว้ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ